สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ขับรถออกมาดำกุ้งเขื่อนลำปาว โอ้ยกของขึ้นมาเหนื่อยมากครับ สูงหักสูงเนี่ย เดี๋ยวเราลงไป
จะบอกคือยังนายอันเลย
เนี่ย
จะบอกคือยังนายอันเลย
เป็นไง
พวกนึง เหี้ย เมื่อวัน
โอ้มันก็ใส่ซ้ำสูซ้ำนี่ละ อันน่ะ
คุณ
ใส่ ดำกุ้งมันต้องใส่ซ้ำนี่มันก็
มื้อนั้นเขานั่น
มันน่ะมันแดงแป๊ดเลย
มันก็มีเด้ เหมือนบ่เดี๋ยวนี้
ใส่ ซ้ำนี่แหละเพราะดำมา เขาไม่ได้เหลียวไกลไหมเขาเหลียวตัวนี้ซ้ำนี่เองไหม
โอ้ยขาสั่น
น้ำสูงไหล น้ำสูงไหลแต่ว่า ทุกเทียนี่มันอยู่สุพุ่นเลยเนาะกันน้ำนะ
มีแต่กุ้งน้อยติว่ากุ้งฝอยติมื้อนี้
ว่าซ้ำใส่ปานใดดอกก็ถือว่าพอเหลียวเห็นเนาะ ใครแน่ก็มือเข้ามาอยู่
เพราะว่าสูสีกับมื้อเขามาเดะ
เหือมือเข้ามานี่มันแดงมือนั่นมันแบบขุ่นแบบแป๊ดเลยอะ
เอ้า ทางนี้คือสงสัยกว่า เป็นขุ่นๆ
คิดว่าน่าสิคลื่นลมเข้าว่ะ โอ้ยมือนั้นซ้ำนี่มันเหลียวบ่เห็นเลยเด้มือนั้นน่ะ เออแต่ว่าอยากมาทางพี่เริ่มใสขึ้นอยู่วะ อยากมาทางพี่ใสขึ้น
เลื่อนซูมจั่งซี้ของเจ้ามันซูมบ่หรือมันเป็นวงกว้าง
ไปครับตอนนี้ก็ ซูมกวางเอ้ยกวาง
ของข้อยมันซูมนี่แหละข้อยถนัดแต่ว่า
ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมานไหม นี่ใช้ปืนอีจึก ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน ดำลงมาน้ำก็แบบนี้นะครับมองเห็นประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ มาเจอกุ้งตัวแรกก็ยิงไม่โดนครับตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับตัวที่สองตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ยิงเข้าไปที่ท้องนะครับเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับเจอตาแดงๆอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยตัวนี้ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเดินลงไปตามซอกหินนะครับยิงลงไปก็ยิงไม่โดนครับ จังหวะนี้ก็ลืมปิด ลืมเปิดกล้องนะครับ ปิดแล้วลืมเปิด นี่ครับมาเจอกุ้งใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับมาเจออีกตัวหนึ่งลืมเปิดกล้องอีกแล้ว ดำมาไกลแล้วก็เลยปิดกล้อง พอปิดแล้วก็มาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ คือเห็นแล้วก็ต้องรีบ ยิงนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องครับ นี่ครับเจออีกตัวหนึ่งแล้ว ตาแดงๆยิงไม่โดนครับ มาเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับ ตาแดงๆยิงไม่โดนครับ รีบขึ้นยางแล้วก็ไปตามยิงอีกครับ นี่ครับยิงไม่โดนอีกแล้วครับ หายไปเลย จังหวะนี้มาเจอปลาช่อนใหญ่ครับ ก็เลยลองจิ้มเข้าไปเล่นๆครับ ถ้าเป็นลูกดอก ลูกเดียวนี่อาจจะได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสองเงี้ยงนะครับ ถ้ายิงเข้าไปนี่ ลูกดอกหักแน่ครับ นี่ครับมาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังจะเดินเข้าไปซอกหินครับ ก็เลยยิงเลย น้ำขุ่นมากครับ ได้คลิปมานี่ไม่เยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ มาชมผลงานกัน
น้ำขุ่นครับ
น้ำขุ่นมากนะครับ ยิงไปประมาณสิบตัว
ได้มา
ได้ตัวใหญ่มาก็ประมาณ สี่ห้า ตัวครับ
น้ำขุ่นมาก จับได้แป๊บเดียว
น้ำขุ่นมากครับ เสียดายเลย ขับรถมาตั้งร้อยกว่าโล <laughs> ถ้ามีทีมงานอยู่ฝั่งทางนี้ก็น่าจะ ไม่พลาดครับ ให้ไปเช็คน้ำให้ แต่ว่าไม่รู้จักคนทางนี้เลยครับ
พอดีเก็บครับ
แต่หลังที่มาแล้วก็มี
กุ้ง
พี่เม่นนะครับทักไป
กุ้งไข่
แกก็เป็นคนอยู่แถวนี้แหละ แกว่าถ้ามาเดี๋ยวจะมาเช็คน้ำให้ครับ ไว้โอกาสหน้าหรือไม่ก็ปีหน้าครับ
อันนี้ต้องยิงตัวนี้ยิงนี่ยิงยิงตัวมันมันจั่งค่อยบ่ตาย
ถ้าน้ำใสก็ เดี๋ยวพี่เขาจะส่ง ข่าวไปแล้วเราค่อยตามมาครับ